ใครๆก็อยากมีห้องในฝันใช่ไหมครับ จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ วันนี้ห้องในฝันของคุณอาจจะไม่ใช่ฝันอีกต่อไป เพราะที่ Power Buy ฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปี มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากครับ ช็อปครบ สามพัน บาทขึ้นไปต่อหนึ่งใบเสร็จ ที่ Power Buy ทุกสาขาและช่องทางออนไลน์ลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้าสุดล้ำแต่งห้องในฝันของคุณจากแบรนด์ดัง รางวัลที่หนึ่งเซตเครื่องใช้ไฟฟ้าจากแบรนด์ซัมซุงจำนวนหนึ่งรางวัล มีสินค้า หก รายการ มูลค่ารวม สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท รางวัลที่สองเซตเครื่องใช้ไฟฟ้าจากแบรนด์ ที ซี แอล จำนวนหนึ่งรางวัล มีสินค้า สี่ รายการ มูลค่ารวม สองแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท รางวัลที่สามเซตเครื่องใช้ไฟฟ้าจากแบรนด์ แอล จี จำนวนหนึ่งรางวัล มีสินค้า ห้า รายการ มูลค่ารวม สองแสนสี่หมื่นหกร้อยแปดสิบ บาท รางวัลที่สี่เซตเครื่องใช้ไฟฟ้าจากฮิตาชิจำนวนหนึ่งรางวัล มีสินค้า สี่ รายการ มูลค่ารวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท รางวัลที่ห้าเซตเครื่องใช้ไฟฟ้าจากแบรนด์ Electrolux จำนวนหนึ่งรางวัล มีสินค้า สี่ รายการ มูลค่ารวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท รางวัลที่หกเซตเครื่องใช้ไฟฟ้าจากฮิตาชิจำนวนหนึ่งรางวัล มีสินค้า ห้า รายการ มูลค่ารวม หนึ่งแสนห้าร้อยห้าสิบ บาท โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ไปจัดกันเลยที่ Power Buy ทุกสาขา หรือสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับ